สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะ พี่ๆจ๋าดูผลสรุปกันของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อ่ะ วันที่ สิบสาม แอดให้เด่นที่ สี่ หนึ่ง สาม นะ พี่ๆจ๋า รูทที่สี่ เนาะ ผลที่ออกนะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ หนึ่งเก้าหก ล่าง สี่แปด นะคะ อ่ะ เด่นที่หนึ่งมา หนึ่งมาหลักร้อยนะคะ อ่ะ ส่วนบนแอดหลุดไปเนาะ ล่างนะคะ วิ่งรูดที่สี่ อ่ะ มา สี่แปด นะคะ เน้น สี่เจ็ด กับ สี่หก พี่น้อง มา สี่แปด อ่ะ ยังโอเคนะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ใน ในรอบพิเศษนะคะ ห้าสองศูนย์ ล่าง หกสอง อันนี้แอดหลุดไปเนาะ ในรอบปกติ แปดแปดสอง ล่าง หกหนึ่ง แอดหลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี เจ็ดหกห้า ล่าง ศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไป วันนี้สามก็ไม่มาเลยนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า วันนี้มาแค่ในรอบแรกเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋า ตามกันต่อของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ชื่นชอบค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ มาทีนี้ อ่า ดูของวันที่ ยี่สิบสี่ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ สี่นอยนะคะ รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ ส่วนสายวิ่งสายรูดแยกเป็นในนอย เดี๋ยวแอดให้ในกลุ่มนะคะ พี่ๆจ๋าเมื่อวานมาสุดซอยเลยเนาะ แยกหน่อยนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันที่ตัวเด่นของเราเลยนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจแนวทาง อ่า หลากหลายแนวทางนะคะ ในกลุ่มได้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นแนวทางเลขทูปเมื่อวานก็มานะคะ อ่า สายหุ้นนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดลงให้ตั้งแต่วันที่ วันที่เท่าไหร่ แอดลงให้นานแล้วนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยในกลุ่มเนาะ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมานะคะ ในกลุ่มแอดลงให้แล้วนะ อ่ะ มาตามกันต่อนะคะ ตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่สองนะคะเจ็ด แล้วก็แปดนะคะ อ่าแอดจะวิ่งรูดที่เจ็ดเด้อพี่ๆจ๋า วิ่งรูดที่เจ็ดถ้าใครไม่ชอบเจ็ดก็นำสองกับแปดไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ แอดคำนวณออกมาได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ อ่ะวิ่งรูดที่เจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะหากมีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่ๆจ๋า อ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ